ไปรองเท้าฉัน ถ้าแกไม่มีปัญญาชดใช้ งั้นแกก็มาเลียรองเท้าฉันซะ
ไม่ครับ ทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย
หยุดนะ
ปล่อยผมนะ
เฮ้ยพวกคุณจะทำอะไรอะ
อันนี้ฉันให้ร้อยหนึ่งเอาไปซื้อข้าวกินนะ
จะล่วงแล้วใครอยู่ข้างล่างรอรับหน่อย
เฮ้ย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 
Lovely Family TV
ไปรองเท้าฉัน
คุณแม่รองเท้าเลอะหมดเลย
แพงด้วยนะครับคู่นี้
นี่คุณ ที่ต้องกว้างนะครับ คุณไม่เห็นกล่องข้าวผมเหรอ
หนอยไอ้คนพิการยังจะมาว่าฉันอีก มันเป็นความผิดของแกนั่นแหละ
แกรู้ไหม ว่ารองเท้าคุณแม่ฉันแพงแค่ไหนจะชดใช้ยังไงฮะ
เดี๋ยวโวยวายไปก็เปลืองน้ำลายเปล่าๆคนพิการอย่างมันไม่มีปัญญาชดใช้หรอก
ถ้าแกไม่มีปัญญาชดใช้ งั้นแกก็มาเลียรองเท้าฉันซะ
ฮะ อะไรนะครับ
นี่ฉันเมตตาแกแล้วนะ เร็ว
ไม่ครับ ทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย
หืม นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหม เดี๋ยว บีม จัดการ
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ
มานี่
เฮ้ย ไม่ ปล่อยผม
ไป
ปล่อยผมนะ
หยุด
ปล่อยผมนะ
เฮ้ยพวกคุณจะทำอะไรอะ
ก็มันทำรองเท้าฉันเลอะ ฉันก็เลยจะให้มันทำความสะอาดไง
ไม่จริงนะครับ พวกเขาไม่เหยียบกล่องข้าวของผมเอง
นี่แกโทษว่าเป็นความผิดของฉันเหรอ ไอ้พิการ
เอาละค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดแทนเขาเองค่ะ
คุณแม่คะนั่นมันคนของบริษัทคู่แข่งเราดิคะ
หืม จริงด้วย
ข้างไหนคะที่เปิดเดี๋ยวฉันเช็ดให้ค่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ฉันรีบ ไปลูกไป ไป
คุณแม่ครับ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอ้า อะไรของพวกเขาเนี่ย อันนี้ฉันให้ ร้อยหนึ่งเอาไปซื้อข้าวกินนะ
ไม่เป็นไรคุณ
เอาไปเถอะหน้าฉันเต็มใจให้ ฉันไปทำธุระก่อนนะ
เอ้าคุณ เดี๋ยวก่อนคุณ
แม่ละอดแกล้งคนพิการนั่นเลย
นั่นสิคะคุณแม่ เพราะนางนั่นแท้
คุณแม่ครับ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคู่แข่งเรา ทำไมไม่ให้มันเช็ดรองเท้าไปเลยล่ะครับ
ๆแกจะบ้าหรือไง ถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปฟ้องว่าเรารังแกคนพิการ บริษัทเราก็เสียชื่อเสียงนะสิ
เออ ก็จริง พี่บีมนี่รอบคอบเหมือนกันนะเนี่ย
แม่ละหมั่นไส้ยายนั่นไม่หาย
หนูมีแผนค่ะ
แผนอะไรพี่บีม
หยกมานี่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เย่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 
แค่นี้ก็หมดคู่แข่งแล้ว ไปลูกไปไป
เฮ้ย คุณ
จะล่วงแล้ว ใครอยู่ข้างล่างรอรับหน่อย
แป๊บนึงนะคุณ เดี๋ยวผมไปรับ มาเลยครับ ผมรอรับอยู่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขอโทษค่ะ นาย ขอบใจนะที่ช่วยเรา
ไม่เป็นไรครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ดีจังเลยนะครับคุณแม่ เสนองานแบบไม่มีคู่แข่ง ยังไงบริษัทเราก็ได้งานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงลูก งานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับลูกสาวแม่ ฉลาดมากเลยลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณแม่
ป่านนี้คู่แข่งเราคงลอยไปถึงดาวอังคารแล้วมั้งครับพี่บีม
นี่ฝีมือพวกคุณเองเหรอคะ
แกมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันจะมาที่นี่ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกคุณจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้
หืมนี่แกว่าพวกฉันเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกบีม บริษัทเล็กๆอย่างมัน สู้บริษัทยักษ์ใหญ่ของเราไม่ได้อยู่แล้ว จะอยู่หรือไม่อยู่มันก็ไม่ต่างกันหรอก
นั่นสิครับคุณแม่
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้วนะคะ เชิญด้านบนได้เลยค่ะ
ไปเร็วลูกไปไป
สวัสดีครับทุกคน
คุณ
ไงครับ จำผมกันได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะจำได้แม่นเลย
สวยนะ
งั้นก็ดีครับ ผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ
พวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะ อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะคะท่านประธาน
ท่านครับ แล้วทำไมท่านต้องปลอมตัวเป็นคนพิการด้วยล่ะครับ
ที่ผมต้องปลอมตัว เพราะผมอยากจะรู้นิสัยใจคอของคนที่จะมาร่วมงานกับผม และมันก็เห็นผลดีซะด้วย
เป็นไงล่ะแม่พ่อแม่เลย
แกอย่ามาโยนให้ฉันนะ แกน่ะเป็นคนยุฉัน
ใช่เพราะพี่บีมนั่นแหละ
หยุดเถียงกันได้แล้ว คุณออม
คะ
ผมฝากจัดการด้วยนะครับ
เชิญพวกคุณทั้งสามคนกลับได้เลยนะคะ พวกคุณไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน ท่านประธานคะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ ไม่อย่างนั้นบริษัทของเราไม่รอดแน่ๆเลยค่ะ
นะคะท่านประธานพวกเราขอร้องค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วพวกเราเป็นคนดีนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกไปได้แล้วค่ะ หรือต้องให้ฉันเรียกรปภ.
ยินดีด้วยนะครับคุณวา
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ที่ผมให้งานคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนแบบนี้แหละครับ ที่บริษัทผมอยากร่วมงานด้วย
ค่ะ
ว้าเข้าฉาก
เออ สวัสดีค่ะ วาค่ะ วารินชงโค เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ปี หลักๆ แล้วก็เล่นเป็นคนร้าย บางทีก็เป็นคนดี ประจำอยู่ที่ช่อง ซี วี เอ็ม Lovely Kids Thailand วีคิดสมาย บางทีก็มีแวะไปช่อง Lovely Family ด้วยนะ บาย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เออ